อ้าววันนี้เราอยู่กับของเล่นเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆแล้วเราก็มีของเล่นที่เปิดกล่องด้วย ตัวนี้ก็คือเจ้าดัก เจ้าเป็ดน้อยนะครับ เปิดดูเลย อุ้ยมีไข่ให้ด้วยนะครับ3ใบเราจะทำการใส่ไข่เข้าไปในท้องของเจ้าเป็ดน้อยนั่นเอง โดยการเปิดหัวออกมาใส่ไข่1 2 3แล้วก็ทำการปิดหัวเรียบร้อยก็เปิดสวิตช์อย่างนี้โอ้มันก็จะวิ่งไปครับ วิ่งในรูปแบบชนถอยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ออกมาโอ้ยแสดงว่าไข่มันยังไม่ถูกร่องมันนะครับดูตัวอื่นรอดีกว่า เฮ้ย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  โอ้ ออกมา3ใบเลยนะครับเราช่วยเป็ดฟักไข่ตัวนี้ก็เป็นเจ้ากบนะครับ กบชนถอย ตัวนี้ก็ fish ปลา ปลาก็จะวิ่งสะบัดหางด้วย ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส แล้วก็ตัวต่อไปไทแรนโนซอรัส ไทรเซราทอปส์ Crow Dance นะครับ Turtle เป็นเต่า เต่ามีแสง แล้วก็ไทแรนโนซอรัส Seahorse น้ำโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย